ถ้าพูดถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะคะนครสวรรค์โมเดลนี่ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างของความสำเร็จในการปลูกพืชใช้น้ำน้อยหน้าแล้งค่ะเราจะไปติดตามจากรายงานของคุณสกลจินดาวันกันค่ะในภาะวะที่หลายพื้นที่ประสบกับภาวะขาดแคลนน้ำนะครับแต่ที่อำเภอบ้านพบพิสัยแห่งนี้ครับไม่เป็นเช่นนั้นเกษตรกรที่นี่นะครับหายมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยตามนโยบายของรัฐบาลที่นี่มีการปลูกถั่วเขียว การปลูกถั่วเขียวที่นี่นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ90วันผมผลิตที่ได้180กิโลกร,รมัมถึง200กิโลกร,รัมต่อหนึ่งไร่ซึ่งจะทําให้ชาวบ้านมีรายได้ประมาณ6 0 0 0บาทต่อไร่นะครับซึ่งก็ดีกว่าการปลูกข้าวนาปรังที่ต้องเสี่ยงกับภัยธรรมชาติด้วยถั่วเขียวถือเป็นพืชที่ปลูกในฤดูแล้งและได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากเดิมในปี2 5 5 7จตําบลห้วยโรงอําเภอรบรรพศพิสยัยมีผู้ปลูกอยู่ประมาณ4 0 0 0ไร่ขณะนี้เพิ่มเป็นเกือบหมื่นไร่แล้ว เกษตร,รกรต้นแบบศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากการที่รัฐบาลประกาศให้อำเภอบรรพศพิสัยเป็นพื้นที่ภัยแล้งงดจ่ายน้ำทําให้ไม่สามารถปลูกข้าวนาปรังได้จึงได้มีการหารือกับสมาชิกภายในศูนย์ว่าจะหาทางออกอย่างไรจากนั้นจึงมีการค้นคว้าหาความรู้นําเงินกองทุนที่มีอยู่70,000ืบาทมาซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเมื่อปลูกได้ผลดีจึงมีผู้ปลูกตามเป็นจํานวนมากและ เมื่อได้ผลผลิตที่มีคุณภาพพ่อค้าจึงเข้ามารับซื้อถึงที่ไม่มีปัญหาเรื่องของการตลาดตลาดเราไม่ต้องห่วงเพราะมีพ่อค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรเขตเนี่ยนครสวรรค์อะไรเนี่ยเขาก็เข้ามามาถึงแปลงมาซื้อที่แปลงเลยรู้ว่าแปลงไหนจะเกี่ยวนะตอนนี้เขาแย่งกันเลยพ่อค้าแย่งกันเอากระสอบมาไว้ให้บรรจุเลยเรื่องการตลาดเราเราไม่มีปัญหาที่ที่สามเพราะถั่กเกี่ยวฤดูแล้ง ผลผลิตเป็นสวยมากคุณภาพก็ได้ดี ดำรงสุขขุมที่หันมาปลูกถั่วเขียวบอกว่าการกล้าตัดสินใจปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวนาปรางมาปลูกถั่วเขียวถือเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าเพราะจากเดิมรายได้หลักอยู่ที่การปลูกข้าวและเมื่อข้าวราคาตกประกอบกับอยู่ในช่วงภัยแล้งการวางแผนปลูกพืชตามคําแนะนําของรัฐอย่างถั่วเขียวจึงทําให้มีรายได้เสริมส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอยู่อย่างสบายและยังสามารถปลูกพืชเสริมที่เก็บเกี่ยวผล,ผลผลิตได้ทุกวันอีกด้วยที่สําคัญไม่ต้องวิตกกังวลกับ ปัญหาภัยแรงกบอฉีดอยู่ฉีดยามั่งผลผลิตออกมามั่งก็ตกไล่ละร้อยแปดสิบถึงสองร้อยก็เอ๊ะมันก็พอได้นะพอมาดีดดูแล้วต้นทุนเราอยู่ที่ไล่ละสองพันสองพันกว่าแต่ผลผลิตที่เราได้มาก็ประมาณหกพันกว่าบาทเรายังเหลือเงินประมาณสี่พันต้นๆก็ยังว่าก็หันมาหันมาทำดู ก็ดีนะครับได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าหากเราวางแผนเรื่องของการปลูกพืชดีๆนะครับในหนึ่งปีสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเริ่มจากข้าวนะครับข้าวนาปีพอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มาปลูกถั่วเขียวหลังจากที่เก็บเกี่ยวถั่วเขียวเสร็จแล้วครับก็มีการวางแผนที่จะมีการปลูกพืชที่ใช้น้ําน้อยแล้วก็ระยะสั้นจึงหันมาปลูกพืชสวนครัวซึ่งผมก็ยืนอยู่ในแปลงของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวันที่สําคัญถั่วฝักยาวที่นี่ ยังไร้สารพิษด้วยครับสามารถหยิบขึ้นมานะครับเด็ดแล้วก็รับประทานได้ทันทีครับและนี่ก็คือนครสวรรค์โมเดลต้นแบบของการปลูกพืชที่ประสบความสำเร็จแม้จะอยู่ในช่วงหน้าแล้งซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่อื่นได้